Click on Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วนะ ใน เช้าวันอังคารนะผม <laughs> ก็เป็นวันที่แบบว่าสบายๆกับการที่แบบว่าลีกเพิ่งจะจบไปนะผมนั่นผมก็ได้แล้วนะครับสำหรับนกวิบวับนะผมเป็นม่วงทองแสนวิบวับเลยทีเดียว ชื่ออะไรวะลืม <laughs> เพลาฟิกเซล บ้าที่สุดเลยนะผมจำอะไรไม่ได้ซะแล้วอะมา เอาจีแกนโนโตซอรัส gen 2ออกมาก่อนดีกว่านะผมเนี่ย ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่าสุดแกร่งเลยนะในซีรีส์Jurassic World นะผมภาพยนตร์นะผมเล็บไปก่อน <laughs> โอเค เริ่มมีเลือดเริ่มมีพลังเริ่มมีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมานะผมนะเจ้ากระปอมยักษ์ของเราเหมือนกระปอมจริงๆเลยตัวนี้ <laughs> โอเคขอเก็บก่อนละกันของนะผมก็ มีอีกตัวหนึ่งไม่ได้ เอาออกไหม มันจะได้ออกไหมไม่ได้ออกนะผมตัวนี้ <laughs> ให้มันได้อย่างงี้สิปะโถเอ้ย อ่ะผมมี อะไรจะบอกด้วยผมมีไดโนเสาร์ลับอยู่ตัวหนึ่งนะผมซึ่งผมเพิ่งทำการฟักนะจริงๆผมได้มานานแล้วได้มาครึ่งปีแล้วมั้งตัวนี้นะผมนั่นก็คือเขาไฟของเรานั่นเองนะผม <laughs> เป็นไดโนเสาร์ลับล่าสุดของผมเลยนะผมจริงได้มาครึ่งปีแล้วผมยังไม่ได้ฟักนะแล้วผมก็ยังไม่มีเลยสักตัวเห็นไหมยังไม่มีเลยสักตัวนะผมเป็นGM เขาปลดล็อกให้ผมนะผมในเนื่องในโอกาสอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ อยู่ๆเขาก็ใจดีขึ้นมานะผมปลดล็อกให้ผมนะผมสู้ในลีกนะแล้วก็แพ้นะผม ไม่ได้นะไม่ได้เขาไฟนะแต่อยู่ๆเขาปลดล็อกให้ผมเห็นไหมผมก็เลยยังไม่มีสักตัวนะผมก็ปกติถ้าเราสู้ชนะเราจะมี1ใบใช่ไหม แต่นี่ผมไม่มีนะผมไม่มีสักใบนะ <laughs> ดังนั้นเขาปลดล็อกให้ผมซะงั้นน่ะเขาคงจะแบบว่าเห็นอกเห็นใจมีความเมตตาแก่ผม <laughs> เขาเลยปลดล็อกให้ผมซะงั้นเขาไฟอะ มาดูกิจกรรมกันนะผมสำหรับJurassic World The Game นะก็มีกิจกรรมนี้ครับเพิ่มขึ้นมานะก็คือกิจกรรม อินสตาแกรมนะผมเพียงคุณเข้าไปกดไลค์นะผมน่าจะไลค์นะหรือ Follow นะอินสตาแกรมนะก็จะลุ้นรับการ์ดมากมายเลยทีเดียวแต่ว่า ก็มีแค่การ์ด super rare กับการ์ด rare นะผม ก็แจกไม่จัดเท่าไหร่เพราะว่าเขาคิดว่าแค่ Follow มันง่าย <laughs> แล้วก็กิจกรรมนี้นะผมอย่าลืมกันนะผมใกล้แล้วเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นนะผมก็จะรับการ์ดทองแล้วก็ อย่าลืมนะทาเจบาร่ารอคุณอยู่นะผม <laughs> มันก็ไม่ได้เป็น twin pack นะแต่ว่าเป็น perfect match นะครับผม ก็รับ2ใบเหมือนกันแล้วข้างในก็ประกอบด้วย100นะผมแล้วก็100นะผมโอ้โห 50% เลยในโอกาสที่มันจะ drop นะผมอ่ะมาวันนี้แพ็คมากมายเลยนะผมซึ่งผมก็ทำการค้างแพ็คไว้เยอะมาก <laughs> เรียกว่าเยอะมากเลยจริงๆอ่ะผมลืมพูดไปนะสำหรับลีกหน้านะลีกหน้าเราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คือ เซราท็อป gen 2นะผมนะไตรเซราท็อป gen 2นะก็เป็นอีกการ์ดสายพืชอีกตัวหนึ่งที่แบบว่า ดุดันไม่แพ้ใครนะผมไม่เกรงใจใครด้วย <laughs> โอเคเราก็จะสามารถเอามันไปทำเป็นไอ้นี่บ่ะดาโคเล็กบ่ะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหม gen 2นะ เพราะว่า gen แรกเอาไปทำเป็นสเตโกเซราท็อปใช่ป่ะ นะ gen 2ก็นี่ไงแน่นอนนะผม เป็น ดาโคเซราท็อปนะผมอ่ะมาเลือกเล่นแพ็คกันก่อนดีกว่านะผมค้างไว้เยอะแยะมากมายเลยนะแพ็คนี้ก็เข้ามาใหม่นะ New Challenge นะผมเพียงคุณมีGO Stand Beacon นะ1ใบนะผมเลเวล10นะก็จะเข้าตีได้เลยแบบพี่มีแล้วนะ1ใบนะผมเพื่อแย่งชิงมังกี้ดีลูฟี่นะผม <laughs> มังกี้เด็กทิรัสนะผมนะอย่าลืมนะเด็กทีเฉยๆวะไม่มีรัส <laughs> เด็กทิราป่ะ น่าจะได้นะโอเคถูกผิดยังไงก็คอมเมนต์ด้วยนะผมแล้วก็ เติ้ลแคนิเวลนะผมก็ยังไม่ได้เข้าไปตีเลยนะอัตรา drop ของนี่เรียกว่าโอ้โหมากมายผมอยากได้ผมอยากได้ตัวเนี้ยไมโอราเนียนะผมมีโอราเนียก็ได้เอาไม่ดีฝ่าไมโอราเนีย <laughs> อยากได้จะจัดเลยก็เป็นเต่าบกนะผม ตอนที่มันมาในศึกรีกนะผมก็ ไม่ได้ตีนะเพราะว่ามันจำกัดไงอย่างหนึ่งก็สปินนาโคดอนนะผมซึ่งจะมากับClash of Titan นะเหลือ6วันเฮ้ยผมมีข่าวใหม่ด้วยผมเห็น Clash of Titan นะผมเดี๋ยวศึกหน้านะเราจะตีแย่งชิงกันนั่นก็คือเป็นสัตว์น้ำนะผม ปรากฏตัวแล้วนะผม ยูโมนาซอรัสนะผมหนี โคตรเท่ <laughs> โอ้โหเตาจากแบงค์นี่ เรียกว่า500 500 500นะผมนั่นสวยโลนจัดๆเลยสำหรับ Clash of Titan ต่อไปนะผมมันไม่ถามความจำนงเราเลยว่ะมันนึกอยากจะให้เราตีอะไรมันก็ให้เราตีว่ะอยู่นี่ <laughs> อ่ะมาเช้าเช้า ตรุษจีนผม ไม่อยากเฟียสเท่าไหร่นะสำหรับเช้าๆนี้เพราะว่าข้างในมีคอมปี้นะผมรู้แล้วอ่ะอันนี้ก็กะว่าจะเข้าไปตีปลดล็อกนะแต่ว่าดูจากอาการแล้ว ไม่ไหวนะผมเพราะว่ามันจะเปลืองตัวจะจัดเพราะว่าผมตั้งใจที่จะเล่นแพ็คนี้นะผมตั้งใจจะจัดเลยไม่งั้นก็อาจจะเล่นแพ็คนี้นะผมแต่ว่าผมว่าผมจะเล่นแพ็คนี้ก่อนนะ New Challenge นะแต่ว่าเช้านี้เอาสัตว์น้ำมันก่อนดีกว่าไม่ได้เล่นหลายวันเลยคิดถึงพี่เม็กเหลือเกิน <laughs> คิดถึงพี่เม็กจัดๆเลยโอ้โหกิจกรรมเยอะมากเลยนะสำหรับ Jurassic World The Game ตอนนี้นะผม เงียบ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  เราจะเอาตัวไหนไปฟาดฟันมันดีวะที่แบบว่าจะล้มมันได้ ง่ายๆไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะมากอะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกันน่าจะไปเก็บ stack ได้ไม่ได้วะไม่ไหววะ ผมว่าไม่ไหวนะ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมไม่เอาอะเราต้องมีเลือดเยอะกว่านี้ <laughs> เราต้องมีเลือดเยอะกว่านี้เอาตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ ไม่เอาดีกว่าเอาบรรดาฝูงฉลามข้างดีกว่า ฝูงฉลามข้างดีกว่าเอาตัวนี้ ไม่ไหวนะไม่ไหวโดนเลย ผมจะยัดในด้วยมายูริซอรัสไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะเพราะว่าพี่เม็กนั้นร่างสมบูรณ์ไปแล้วนะไม่ได้อยู่แถวนี้นะผมว่าก็น่าจะล้มได้สบายๆแล้วล่ะไปลุยกันดีกว่านะผมไปเลย500,000 บาทนะครับผมแต่ว่าเราไม่กลัวหรอกเรามีแท้งที่สุดแสนจะสุดยอดอยู่นะผม900 1,200ไม่กลัวไม่กลัวใดๆทั้งนั้นไม่ว่าแกจะมีวิบวับไฮบริดหรืออะไรแต่แกมีธาตุเดียวฉันจะฟัมแกอยู่นี่แหละโจมตีหนึ่งนะผมยังอยู่ได้สบายๆ <laughs> โอเค แล้วก็ป้องกันหนึ่งแล้วก็เก็บไว้เพื่อนหมดเลย ลำพังเราจะล้มมันก็คงยากนะ2,800นะอุ้ย เยอะมากเลยนะ2,800ชิบหายแล้ว <laughs> ผมเลือก damage มาน้อยเกินไปหรือเปล่านะผมแต่ว่าผมว่า ได้นะสบายสบายอย่าไปคิดมันมากยังไงต้องโค่นได้อยู่แล้วเหล่าบรรดาฉลามของผมแข็งแกร่งทุกตัว มาเลยใส่เข้ามาได้แล้วเดี๋ยวฉันจะเอาหัวฟาดแกโจมตี3นะผมโดน2ไม่ตายนะเอ้ย ความอมตะนั้นคงสถิตอยู่กับตัวเรา <laughs> โอเคป้องกันไปก่อนนะเพราะว่า จริงๆมันไม่เหลือ stack แล้วอะแต่ว่าเรายังอยากสู้ไงเรายังอยากสู้ <laughs> เรายังอยากสู้เรายังไม่อยากตายโอเคมันเหลือหนึ่งว่ะ มันเหลือหนึ่งทำไงดีวะ เอ้ยอย่าไปคิดมันมากเหลือนงเหลือหนึ่งเปลี่ยนตัวสิครับโอเค ขย้ำมันเลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามสี่ ห้าแถมให้ไปเลยเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีน้ำใจตายซะอย่าอยู่เลยจัดการมันนี่นะ <laughs> ให้มันเจอฮิลิโคพิออนของฉันซะหน่อย ออกมาแล้วปากเหมือนกันไม่มีผิดแต่ของเราใหญ่กว่า <laughs> มา โจมตีสี่โอ้โหน่าเกลียดจัดๆผมตายนะผม ต้องมาวัดใจกันแล้วระหว่างฉลามข้างกับมันที่ไม่ข้างเท่าไหร่โอเคทำอย่างนี้นะผมเพราะว่าตัวนี้ไม่น่าจะสู้ได้นะ ดังนั้น <laughs> ต้องเล่นแผนนี้โอเค ต้องให้มายูอิซอรัสมาจัดการนะผมโอ๊ยชิบหายแล้วมันเหลือหนึ่งอีก รู้มากจัดๆเลยฝั่งนู้นบอทอะไรวะเนี่ย <laughs> มา จะเล่นกันอย่างนี้ก็ได้โจมตีหนึ่งโจมตีสองไม่พอว่ะ3 4แล้วก็อุ้ยมี1,200เลยนะ1,200เรารับ damage ไม่ได้เลยนะ ชิบหายแล้ว <laughs> มันเหลือตัวหลังไหมเนี่ยอ๋อไม่เหลือตัวหลังผมนึกว่าเหลือไว้ตัวหลังนะผมพอเหลือตัวหลังผมเน่าเลยนะโอเค608เลยอะปลาหมึกตัวนี้ หมึกสีรุ้ง งูเจ็ดสีเกี่ยวกันไหมเนี่ยโอเค โดนก็ให้ซึมไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> ตายซะไอ้มายุอิ จัดการมันได้เลยมายุอินี่มันเรานี่หว่า <laughs> โอเคเรียบร้อยนะผมปลาหมึกเส้นก็กลายเป็นปลาหมึกแดดเดียวไปแล้ว <laughs> ชนะเว้ยวู้ ยกแรกผ่านไปอย่างงดงาม ไม่ง่ายเท่าไหร่ผ่านไปอย่างทุลักทุเล <laughs> เรียกว่าผ่านไปอย่างทุลักทุเลโอ้โหเลเวลมันจะเต็ม max ไปไหนเนี่ยบ้าบอแล้ว อาการนี้ มันแข็งแกร่งเกินไปผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมเดี๋ยวพอมันเปลี่ยนมาใช่ไหมโอ้โห900เลยนะ ได้สู้ได้อยู่แล้วไม่ไหวติงใดๆทั้งนั้น มี 2,000 ผมเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันมี 1,400 นะแล้วก็โอ้โห ต้องจัดเลยนะ1,700 กับ 3,500 เลย 1,700 กับ 3,500 เลยนะ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งโอเคผมว่าได้แล้วล่ะแค่นี้ก็ไหวถ้าไม่ไหวก็มาเปลี่ยนใหม่ก็แล้วกันเลย <laughs> ยังไงก็เลือกตัวชนะทางอยู่แล้ว การที่เราจะโดนล้มนี่มันคงจะยากป้องกันไว้ก่อนเดี๋ยวมันเปลี่ยนมาซ้ำเรานะผมโอเค <laughs> ในเกมนี้นี่ฉลามเนี่ยสู้เต่าไม่ได้นะผม ก็ไม่เข้าใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมฉลามถึงสู้เต่าไม่ได้โอเค อย่างว่าแหละในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยกระดองเต่าอาจจะแข็งดังดุจดังเหล็กกล้าเลยก็ได้ นะ ทีเร็กอาจจะงับไม่เข้าก็ได้ชิบหายแล้วโดนแล้วนะครับผม ไปเลยเต่าใบไม้ผมPS โคดาม่าชื่อโคตรเท่แต่ไปโคตรง่าย <laughs> มาจะเล่นกันยังไงก็ได้เอะแกก็อาศัยเด็กเร็วแกคิดว่าจะข่มฉันได้หรือไงไม่มีทางตายซะนี่นะงับก็ให้เรียบร้อยไม่จริงป้องกันก็อยู่นะ แต่ไม่ป้องกันเบื่อ <laughs> พูดเลยว่าไม่ป้องกันเบื่อจริงป้องกันหนึ่งก็ นะโดนอยู่เอ้ย มีโอกาสมีโอกาส ไม่ได้ต้องไฟฟ้าโอกาสไว้ทีเดียวมามี5เอง <laughs> แต่แกโจมตีฉันสุ่ม4สุ่ม5แล้วก็ฉันไม่ตายจะบอกให้ชิบหายแล้วตายนะผม ไปเลย ให้มันได้อย่างนี้สิออกมาฮาฟี่ นายคือความหวังเดียวของมวลมนุษย์เผ่าพันธุ์ป่าของเรา นายเท่านั้นที่จะโค่นล้มทุกคน อุ้ยรับ damage ได้ทั้ง2ทีเนี่ยสบายเอ้ย ได้ผมลืมไปผมชนะธาตุนะผม <laughs> ตกใจนิดนึงนี่นะเรียบร้อยลงไปนอนกองใต้สมุทรนะผมมาออกมาตัวนี้ผมยอด มาเลย ถ้าแก อยากจะงับฉันแล้วก็ไม่กล้าเข้านะผมไม่กล้าเข้าก็ปิดฉากเลยโธ่ความแข็งแกร่งเรามันมี ป้องกันเท่าไหร่ก็ไม่อยู่หรอกตายซะงับงับงับโอ้โหบิดด้วยเรียบร้อย มีตะแคงฟันกัดด้วยนะผมไม่ได้ใช้ไม้ตายนะเสียดายจัดๆโอเค ก็ผ่านไปอีกยกด้วยดีนะผมยกนี้ก็ไม่ต้องลุ้นเท่าไหร่นะอ่ะมาโอ้โห <laughs> สามประสานอย่างลงตัวแล้วโอ้โหการ์ด3ระดับอะคิดดู super rare แล้วก็ legend แล้วก็ legend ไม่ใช่ legend มาใบนี้ เฮ้ย legend นี่ legend ระดับ3นะผม มันเว้นระดับ2 <laughs> มันเว้นระดับ2ข้ามระดับไปเลยทีเดียว เราต้องเอาจริงจัดๆนะเดี๋ยวผมคิดก่อนผมให้ผมคิดก่อน ผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง อะไรอะชื่ออะไรออฟไทแคนทรัส ออฟไทแคนทรัสชื่อเรียกยากที่ไหน <laughs> แล้วก็ ต้องมีกระดองนะกระดองในที่นี้เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันนะเลือดเยอะดี 2,300 แล้วก็ ปลาหมึกใช่ไหมปลาหมึก <laughs> คงได้เวลาที่นายจะต้องออกโรงแล้วสินะออกมาเมกาชิรอน สวยไหมโลนไหมอ่ะโลนแล้ว โลนแล้วลุย แพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เลือกมาใหม่ได้ประชากรเรามันเยอะสุดๆบอ <laughs> เราต้องป้องกันไหม อุ้ยไม่ต้องป้องกันป้องกันทำไม แข็งแกร่งตัวหนาขนาดนี้ ปากกระโหชัดๆก่อนยุคประวัติศาสตร์โอ้มีแค่700เองโอ้โหมันอาศัยเลือดเยอะเฉยๆป้องกัน1รอดไหมป้องกัน1รอดดิรอดรอดรอดใจเรามันได้ยังไงก็รอด <laughs> โอเคความได้เปรียบหมดไปแล้วนะผมทีนี้ตัวผมได้เปรียบจัดๆโจมตีหนึ่งอีกต่างหากโอ้โหใจมันได้จริงตัวนี้ <laughs> ตะกี้แพ้ไปครั้งหนึ่งแล้วแกยังไม่เข็ดใช่ไหมเปลี่ยนตัว ขย้ำมันลูกรักของฉัน3 4เอาให้หมดโม่ไปเลย อย่าให้มันรอดนี่นะ 6,300 เรียบร้อยไปแล้วนะผมเอ้ยมันยังเหลือ stack หนึ่งนะชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วมี4เลยทีเดียวแต่เราไม่กลัวเรามี3ตัวมันมีแค่2เองยังไงมันก็เสียเปรียบโจมตี3นะผมเหลือ1อีกแล้ว เอ้ย ลงไปนอนตายก้นสมุทรอีกแล้วเฮ้ยแต่ตัวนี้มี 2,600 เอง โจมตี1โจมตี2ไม่พอว่ะ3 4ไปเลย เล่นหมดโม่ทุกตัวตายซะงำชิบหายมันจะโจมตีเราน้อยเลยตัวนี้ damage ท่วมเลยทีเดียว <laughs> เอ้ยมันมีต้อง5แน่มันโจมตีเรา2แล้วก็ตายแล้วมึงเนี่ย ชิบหายจะจัดเลยทีเดียวทีนี้เมกาชิรอนจะสู้ได้หรือว่า เอาอย่าดูถูกเมกาชิรอนเลยชนะ ฉันจะบอกให้ตะกี้มันโจมตีเรา2ใช่ไหมมันมี3เรามี4ยังล้มไม่ได้นะผม ป้องกัน4ไปก่อน อันแน่ <laughs> แกคิดว่าฉันจะโจมตีแกละสิท่าแกคิดผิดแล้วเจ้าปลาหมึกน้อยโจมตีหนึ่ง เฮ้ยสุดเลยว่ะสุดสุดสุด มันรู้ว่า เราโจมตี3ทำอะไรมันไม่ได้นะผม มันมี500เรารับ damage ได้6ไม่มั่นใจว่าผมรับได้3ทีหรือเปล่า ป้องกัน1ป้องกัน2ป้องกัน3ไม่เอาป้องกัน4ดีกว่า โอ้ยคิดถูกจะจัด <laughs> ป้องกัน4ถูกต้องแล้วนะครับผมโอ้ มา <laughs> นั่นโจมตีแล้วนะครับผมเอ้ยแกแพ้ไปเที่ยวหนึ่งแล้วใช่ไหม ทีนี้แหละแกจะไม่ได้ออกมาอีกเลยกินมันซะเมกาชิลอนงับเรียบร้อย <laughs> ให้มันรู้กันไปว่าเหยื่อก็คือเหยื่อนะผมโอเค ชนะแล้วด้วยฉลามสุดรักของผมเมกาชิลอน ก็เป็นหนึ่งในตัวรักของผมเลยนะเมกาชิลอนนะผมได้มาจากศึกลีกนะไม่ต้องบิดขึ้นมานะผมเพราะว่าอาชิลอนนั้นหายากต้องลำบากออกเรือไป <laughs> ต้องมี แอมโมไนท์เรียกแอมโมไนท์มาเล่นก่อนโอเค พอแอมโมไนท์เสร็จแล้วไอตัวนั้นมาใช่ไหมอุ้ยสามธาตุยังไงก็เล่นง่าย เอา damage ท่วมเลยไหม ไม่เอาผมไม่เอา damage ท่วมเอาธรรมดาพอเอาไฮโนดัสไป ฮีโนดัสไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ <laughs> damage ล้วนๆแกเล่น damage ฉันก็จะเล่น damage กับแกไปลุยกันดีกว่า เฮ้ย ตัวสุดท้ายผมเอามาผิดอะ <laughs> ชิบหายแล้วเอาตัวสุดท้ายมาผิดอะ ทำยังไงดีวะเนี่ยกู เราไม่ได้เอาธาตุถ้ำมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆไว้ก่อน ยังไงเราไม่ตายง่ายๆ ตัวนี้มีพันมี900ไม่ตายไม่ตายยังไม่ตายง่ายๆมา <laughs> เอ้ยผมยิบมาผิดอ่ะตายแล้วทุกคนทำไงดีวะเนี่ย โจมตีหนึ่ง เหงาเลยรู้สึกเหงายังไงชอบกล ป้องกันหนึ่งเหลือสองโอเคยังไงยังไม่ตายยังไม่ตายยังอยู่ได้ยังอยู่รอดยังไงต้องปราบกระดองมันให้ได้สักตัวหนึ่งก็ยังดีมา เอ้ยโจมตีสอง มันหมด stack ป่าวะไม่มั่นใจนะผม ตาต่อไปมันมีสี่ใช่ไหม มันมีสี่ป่าวะป้องกันหนึ่งสอง เราตายนะป้องกันสามไว้ก่อน เฮ้ยมันหมด stack มาโถแล้วเราไปป้องกันซะเยอะแยะเฮ้ยโจมตีสองเหลือหนึ่งนะผมโอเคยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ <laughs> เราจะต้องเอาตัวไป โม่กันเอาตัวไปโม่เอาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ <laughs> ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้โอเคถ้าอย่างเงี้ยพอไหวอยู่มาทีนี้แหละ <laughs> ต้องใช้แผนการนี้แล้วนะครับผมมา มีสี่ใช่ไหมโจมตีมาได้เลยโจมตีสี่โอเคผมตายนะผมเอ้ยฉันขอโทษไทโลซอรัส เอามาผิดตัวนะผม <laughs> เรียกว่าลำบากสุดๆเลยทีเดียว เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนกลับไป มาเจอกันอีกทีโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามพอแล้วนะผม อุ้ยตัวนี้ damage เยอะมากเลยอ่ะ1,100 1,300เลยนะผม1,300ผมรับ damage ได้ทีหนึ่งป้องกันหนึ่งป้องกันสอง ไอตัวนี้เปลี่ยนมารับ damage ไม่ได้ป้องกันสามโอเคมาตายซะอย่าอยู่เลยนี่นะเจอท่าจุ๊บป๊อกของฉันเข้าไป ยกสุดท้ายแล้วนะผมเสือกเลือกมาผิดซะงั้น <laughs> มามี600รับได้ทีหนึ่งมา วัดใจกันโจมตีสี่โอเคเข้าทางเราจะจัด เอ้ย <laughs> ให้มันได้อย่างเงี้ยโจมตีหนึ่ง โจมตีสองโจมตีสามเหลือไว้เพื่อนสองนะตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> โกโลนิกซอรัสนิโยซอรัสนี่โอนั่นแหละ <laughs> มาเหลือแกแล้วสินะ ดังเคิลซอรัส โดนกัดสิอย่างเงี้ยโอ้ยมันกระชากรุนแรงมาก ดังกิโอซอรัสนะผม มา ตายซะ แกเป็นฉลามใช่ไหม มันไม่ใช่ฉลามนะมันเป็น ดังเคิลออฟเทียสผสมกับโมซาซอใช่ไหมแต่ว่าตายซะเถอะอย่าอยู่เลยจะตัวอะไรก็แล้วแต่ ตบมันอุ้ยฟาดหางนะผมเรียบร้อย เต่าปากหนานี่มัน สุดจัดนะวันนี้ ก็เกือบแพ้เหมือนกันนะผมโอเคตุ๊ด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 การ์ดทองสักใบก็แล้วกันปลอบใจอ้ายได้ปลาชนากมาหนึ่งตัว <laughs> โอเค 2,900 อย่าไปเปิดนะผมบอกเลยเกลือจัดๆผมเคยทำให้ดูแล้วนะในคลิปไหนคลิปหนึ่งนี่แหละเมื่อนานมาแล้วนะอ่ะ ก็พอแล้วนะสำหรับเช้านี้นะก็สบายๆกับสัตว์น้ำไม่สบายเท่าไหร่อ่ะมึงเลือกไปผิดด้วย <laughs> อ่ะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างนะครับได้ตีแพ็คเดียวกันเปล่าได้การ์ดทองกันบ้างหรือเปล่านะผมใครได้การ์ดทองอิจฉามาก <laughs> อ่ะพอจริงแล้วนะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ